ไม่ไปให้คนอื่นส่งมา
ติดตามช่องยาเนี่ยต่อไปครับ
เจ้าของระเบียงดาวเนี่ยเอาลูกเจ้ากี่ตัว อ๋อ อันหนูแค่นี้ เดี๋ยวที่เหลือหนูไปทอดให้ลุง
เอาไปให้ป้าคำใสทอดนะคุณช่วย
อันนี้นะ
สามตัวพี่ออนะไปให้ป้าคำใสไป
เอาพี่อ๋อให้ป้าคำใสทอด
นู่นแหละ
เออเอาไปให้ป้าคำใสทอดเออ
เอาไปไปไปเอาไปนู่น
แค่นี้
เออทอดเลยทอดกินตอนเย็นเลยทอดกินตอนเย็นเลย
เดี๋ยวนี่หนูไปทอดให้ลุงไปหลังบ้านให้ย่าให้ปู่กับย่า โอเคไหมจบ
โอเคนะครับจบปัญหา
โอ้จบไหมจบแล้ว
โอ้โหเคลียร์กันง่ายมากเลยไม่ต้องเรียกประกันเนาะ
ไม่ต้องเรียกประกัน
ไม่ต้องเรียกประกันนะครับไม่ต้องเคลมประกัน
ไม่ต้องเคลมประกัน ขอบคุณพี่นิสารัตน์ด้วยนะครับที่เอามาให้เนาะเจ้าของระเบียงระเบียงอะไรลูก
ระเบียงเคียงดาวหรือเปล่า
อะไรนะ
ระเบียงเคียงดาวป่ะ
เออระเบียงเคียงดาว
ที่เราเคยไปกินข้าวอ่ะรู้ๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องพี่อ๋อมาตอบเข้ามา โอ้ย ระเบียงเคียงดาวขอบคุณพี่นิสารัตน์มากนะคะที่ส่งมาให้นะครับ
ครับ จ้าครับผม ครับ
พี่อ๋อไม่ต้องให้กินพี่นิสา
ไปทอดแล้วเรียบร้อย
หอม โอเค
รอกินตอนเย็น
โอ้โหสบายจริงนะเกิดเป็นพี่อ๋อ
เต็มเลยนะ
พี่อ๋อ
ครับ
ครับ
มีคนฝากพี่อ๋อด้วย
ฝากว่า
ว่าให้ไปช่วยดำนาด้วยพรุ่งนี้ รู้ไหมคือใคร
ใช่
นาแต่
โอ้เดี๋ยวครับเรา
เขาอยากเจอตัวเป็นๆมาก
สองคนนี้ก็ยังแบบโคตรบวกโคตรลบกันอยู่ครับ
เหรอ จริงเหรอ
ผมยิงในศักดิ์ศรีต้องให้น้าแตมาง้อผม
ว้ายเขาบอกว่าทางบ้านให้อภัยแล้วไปได้แล้วเอ
โอ้เหรอโอเคครับ
อทางบ้านให้อภัย
แสดงว่าน้าแตให้อภัยผมแล้วใช่ไหมโอเคครับโอเคเดี๋ยวไปกัน
ใช่ไปได้แล้ว คนเราไม่มีที่ฉีดและไม่มี
ไม่มีอะไรต่างกัน
ที่ฉีดและมานะมีอย่างเดียวพุง
โอ้
รอไว้กินปลา
บอกน้าแตเตรียมหนูให้ผมด้วย2 ตัว
โอ้เขาเตรียมเป็ดไว้นะแต่สองตัวเอามาสองตัวพรุ่งนี้ไปกินต้มยำ
อ้าวเหรอครับผมโอ้ครับ
ที่มาหอมยังมาไม่ได้
แสดงว่าไปทุกคนแล้วเหลือพี่อ๋อคนเดียวใช่ไหม
ใช่เหลือพี่อ๋อนั่นแหละเขาไปกันหมดบ้านแล้วพี่อ๋อคนเดียวอะไปเดี๋ยวหนูไปทอดปลาให้ปู่ให้ย่า
ครับ ครับอ่ะขอบคุณน้าแต่นะครับที่ยังเป็นห่วงยังนะเราเดี๋ยวเราก็ไปครับไม่เป็นไรครับลุงไปเมื่อไรเราก็ไปเมื่อนั้น
โอเค ลุงไม่ต้องไปหรอกส่งตัวแทนไป
ผู้ใดขึ้นไปเนี่ย พี่ต่อ
เดี๋ยวไปเอานั่นให้ลุงกิน
หน้าตาชาญอยู่หมอง
กินปะ
ทางขึ้นวัดภูหลวงเนี่ย
โค้ก กินโค้กอีกปะโอเค กินโค้กด้วยค่ะกินโค้ก
โค้ก
เอออีกข้างนะอีกข้างนะ
พี่ลงพาไปได้เยอะ เอาอ่อนผลไม้ไปแจกคน ผลไม้30 โล
สีแดงเนี่ย
เอาสีให้เด่นเด่นนะ เอาสีเด่นเด่น
อัตทานหายไป แล้ว เอาสีน้ำตาลมาทาครับเอาสีน้ำตาลมาทา ให้มันกลมกลืนกันกับป้าย
หน้าร้านนะครับ
คนไม่รักดี เพลง
ทำอะไรกันคะวันนี้ย้ายค่ะย้ายซุ้มนะคะ
เดี๋ยว ตายไปเถอะ
ตกแต่งนะคะตกแต่ง
ร้อง
จะรีบเดินไปตาเอ้ยใช่ป่ะไม่ใช่ไหมคนละเพลงไหม
บ้านนะคะย้าย
ตายไปเถอะ
ทำความสะอาดนะคะ
รีบไปตายเสียที
วันละนิดวันละหน่อยนะคะ
อ๋อ
จะไปตายที่ไหน ก็ไป ประโยคนี้มันนะ ฟังทีไร ไป
ในใจลุง
ลุงขึ้นหลังคาครับ อะไรครับ อ๋ออันนั้นนางแมวไม่เกี่ยวครับ
นางแมวอยู่
คนละอย่างครับ
ไป ไปลงนรกเธอทีรักเว้ย
ไม่ใช่ลงนรกอันนั้นน่ะ ไปรอที่หลังห้องน้ำ ไปรอที่หลังห้องน้ำที่รักฉันจะทำให้เธอ เวลาฉันทำเสร็จแล้วไป
มีมุก
มุก
กัปตันกลับแล้วบอก
ครับแล้ว
กัปตันไม่เปลี่ยนยางรถเลยเนาะ ยางไม่หมดเสื่อมสภาพเลยว่าน่ะ วิ่ง105มาได้เด้อยางอ่ะเด้อ
กัปตันอะไรกัปตันไปแล้วนะ
ยางวิ่ง 105มาได้เด้อดอกยางมันหมดเลยเด้อ
อาบน้ำครับอาบน้ำนะครับตอนครับ นะครับ
รถกัปตันนี้สังเกตง่ายนะตัวหนังสือคนรักเมียนี่รู้เลย
น้องด้วยกำลังเคลียร์นะคะเคลียร์เคลียร์ที่
วัดหน้าร้านครับนะครับ
เขาไปไหนแล้วรถประชาไอ้รถตลาดรถตาไอ้ของ
มีชาครับ เด็ดครับมีชาขนก็ ขนไอ้ครับ นะครับ โอ้หนึ่งมันครับสองโตครับ สามโตครับ นะครับ สี่โตครับห้าโตครับ เรียงรายอยู่ในนี้ครับเรียงรายครับ นะครับ ดูเป้ครับ โต๊ะที่ห้อง ที่นั่งครับนะครับโต๊ะที่นั่งครับ อันดับอะไรที่นั่งครับนี่ครับ รถ
งวดหน้ามาซื้อผมนะโทรจองไว้เลยนะ
รถนะครับ
แล้วเลขอะไรโทรมาก่อนเลย ไม่ได้
ล่าสุดอันนี้ครับ ล่าสุดอันนี้ครับ
ไม่ ก็บวก50 บาท ค่าส่ง
เยอะจานครับ เยอะจานครับ เยอะครับ
คุณคมสันครับมีดังอยู่นะคุณสาวป้านบอกครับผม ยายอยู่ วิญญาณ มี เล็ก
ครับ
ที่ไม่ซื้อผมไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถูกรางวัลมาแบ่งผมด้วยนะ
ก็คืออีครับ เพราะเขาเอา หลัก ท่านนะครับครับในการนี้ครับ ข้าม ไกลข้ามมาครับนี่ครับ
ขอไงขอ
ครับ
อะไรนะ ได้ ได้รอเล่น
ติดตามช่องดาเนื่องก่อนครับ ดีใจอีเชอร์หนึ่งเลยครับ
4 โมงครึ่งก็กลับแล้ว รอดู คนมา